แล้ว
ค่ำแล้วแดดร่มลมตกเด็กๆเขาเล่นอะไรกันคะทุกคน
เตรียมพร้อมหรือยังอ่ะหนึ่งสอง่ไป
นี สองสิงห์สองเสือน้อย ไปค่ะ ตอนเย็นก็ปั่นจักรยานเล่นบริเวณ ข้างบ้านเนอะทุกคน ข้างบ้านก็จะเป็นลานกว้างๆลานสารพัดประโยชน์ค่ะหน้าฤดูเก็บเกี่ยวเขาก็นำข้าวมาตากตอนตอนตอนนี้ก็ไม่มีอะไรก็ เป็นที่วิ่งเล่นให้เด็กๆถ้าเป็น
ขาปั่นกับขาถีบ
ช่วงเย็นบางวันก็จะมีตลาดนัดมาตั้ง แต่วันนี้
อันนั้นหมดแรง
เด็กๆก็เลยมีสถานที่
ขาขาขาปั่นมาไม่ได้ตายแล้ว
ปั่นจักรยาน วิ่งเล่นได้สบายเลยวันนี้
ชนชนชน ชนชน
สองสิงห์สองเสือ สนุกใหญ่เลยค่ะมีที่เล่น มีการ มาเล่นอันนี้เล่นอะไร หมักเดียงดาง หมักเดียงดางหรืออีกอย่างเรียกว่าอะไรนะม้ากระดกเหรอ สมัยตอนวารุณีเป็นเด็กเขาเรียกหมักเดียงดาง จะใช้ไม้กระดานทำสองข้างนั่งเล่นกัน เข้าแถวเล่นนุ่นเด้อสมัยวารุณีเป็นเด็ก แต่สมัยนี้เด็กๆเขาก็มีสำเร็จทำจากเหล็ก สนามเด็กเล่นเขาก็มีมาทำให้เรียบร้อยนะ เด็กน้อยก็ได้มาวิ่งเล่นอยู่ข้างบ้าน เด็กๆหลายๆคนก็มาเล่นที่นี่ทั้งหมู่บ้านนะคะมาเล่นที่นี่ เป็นสถานที่กว้างไม่มีรถ ไม่อันตรายค่ะ ก็จะพากันนำมานั่งวิ่งเล่น ถูกใจสองตัวนี้มากเลย เล่นอยู่นี่แหละทุกวันค่ะทุกเย็น วารุณีก็จะพาชมบรรยากาศของเด็กๆพากันเล่นกัน เริ่มเบื่อแล้วก็ไปอย่างใหม่อ่ะ โนโน อันนี้เขาเขาวิธีการเล่นอย่างนี้ใช่ไหมคะทุกคน
มาวินทำอะไร
ไม่ใช่ลอดใช่ไหมคะ
เอาตกตกตก
อันนี้ก็จะเป็นการปีนขึ้นไปนั่งใช่ไหมคะ
เอาเอา
เออโจ้ย
มันไปลอดรูมาเร็วเร็วเร็วไปลอดรูมาสิ
ขาสั้นๆก็วิ่งเล่นอยู่นี่แหละค่ะ
นู่นลอดทางนู้นมา นู่นทางนู้นไม่ใช่
นะ โอ้
นู่นแม่
ธรรมดาที่ไหนคะเด็กๆ
นู่นไปไต่มาจากรูนู่น เอาสั้นไปไต่มาจากรูนู้นเร็วๆไป
สถานนี้ก็เป็นสถานที่วิ่งเล่นสำหรับเด็กๆนะมีสนามเล็กๆไว้ให้แต่ละคนได้วิ่งได้
นู่นไปลอดมาเร็วๆเพื่อนจะถ่ายฝั่งนู้น จากฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น
เล่นเป็นเด็กน้อยในหมู่บ้านและหลายคนก็มาเล่นที่นี่ ตกเย็นมาพ่อแม่ผู้ปกครองก็พาเด็กๆมาเล่น แล้วก็มาป้อนข้าวกินข้าวนั่งสวนสีเฮฮากันผู้ใหญ่ก็คุยเล่นกัน เด็กๆก็เล่นสนามไป
ลอดมาทางนี้สิ
มีชิงช้ามีนี่สไลเดอร์ มีม้าเดียงดาง ดูแต่ละคน ธรรมดาที่ไหน ขอบคุณนะคะทุกคนที่อยู่เป็นเพื่อนวารุณีและรับชมคลิปวารุณีจนจบ วารุณีขอบคุณมากๆ ขอบคุณจากใจจริง คลิปต่อไปวารุณีจะนำ